สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วแล้วนะคะ คลิปวิดีโอของเรานะคะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะ เหมาะกับบุคคลอายุ ยี่สิบ ขึ้นไปรับชมนะคะ ไม่สนับสนุนการผ่านประเภทนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ดาวเมื่อคืนทุกคน เป็นยังไงได้ยีบอล่ะพี่น้อง อืม อ่ะ ได้เท่านี้เด้อพี่น้อง ดาว VIP มีดาวเดียววันนี้มีสองดาวค่ะ ปกติกับ VIP เด้อ อืม ถ้าจะไปแค่สี่ตัวก็ มา ถ้าแยกไปนะคะ ถ้าแยกแบบแบบเจาะแยกดาวนะ สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้า ไม่รวมบินอะไรทั้งนั้นนะคะ คือแยกไปเลยนะคะ จะบอกว่า สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้า ดาวปก หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หกสอง หกห้า หกเก้า มีหกสองก็ต้องมีสองเก้านะคะ อย่าลืมแค่นั้น ถ้าแยกดาวนะ แต่แต่เราอาจจะวินให้นะคะ แต่ว่าเราจะวินให้เด้อ ถ้ามันเจาะแล้วมันจะเยอะเกินไปนะคะทุกคน ติดสองศูนย์ห้าไว้นิดนึงนะคะ วินไปนิดเดียวค่ะ ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะ วินตัวนี้ให้ นี่หนูวินนี้ให้หมด แต่หนูหนูแยกวินให้หนูแต่เราเราเราทำตามสูตรของเราเองนะทุกคน แต่เราจะก็อาจจะอธิบายไม่หมด นี่นะ หนูมาเน้นให้ไปเลย นี่คือถ้าจะเบิ้ลก็นี่แหละหกตัวนี่แหละค่ะ เดทวันอังคารก็คือศูนย์กับสี่อยู่แล้วนะคะ นี่ไง พรุ่งนี้เนี่ย ไม่มีสองหนึ่งหนึ่งสอง สองเจ็ดเจ็ดสองนะทุกคน เพราะว่าอยู่ในสูตรเขาไม่มีเลขสองนะ เราก็อย่างนี้แหละ ไปแบบนี้เลย มาก็คือมานะคะ ไม่มาก็เดี๋ยวมาซ่อมให้ใหม่นะทุกคน หนูบอกได้เท่านี้แนวทางของหนูนะ ถ้าไม่มาปั๊บ ไม่มาเนี่ย ถ้าใครเคยตามแบบนานๆแล้วอะ นานแล้วที่ที่ที่ตามเรานะ เขาจะเข้าใจนะคะ ถ้าไม่มาเราก็มาซ่อมให้นะทุกคน เออ ไม่ดราม่านะคะ ไม่ดราม่าทุกกรณีนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทาง ไม่มาวันนี้พรุ่งนี้เราก็มาซ่อมเด้อ เอาจริงๆ แล้วก็พูดตามหลักความเป็นจริงนะคะ ไม่ได้อวยไม่ได้อะไรมากมายนะคะ ทุกคนก็คือมาก็คือมาไม่มาก็คือไม่ต้องมา ไม่มานะคะทุกคน นี่ มาก็คือมาไม่มาก็คือไม่มา ถ้าไม่มาปุ๊บเนี่ย รอบหน้าเราก็มาซ่อมให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าใครตามในทางของเรานะ เราก็ไม่ได้เก่งดอกพี่น้อง ทำตามสูตรค่ะ สูตรทุกสูตร สูตรคำนวณต้องมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกติธรรมดานะคะทุกคน แต่เราก็อยากให้มานะ เอา นี่ชอบแบบไหนไปแบบนั้นนะคะ ชอบอันนี้สี่ศูนย์ก็สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้า ถ้าแยกดาว หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หกสอง หกห้า หกเก้า อันนี้หนูวินให้แล้วนะคะ คิดว่าจะมาแล้วก็เน้นให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือตัวเน้นนะทุกคน เนี่ยถ้าถ้าทำอย่างเงี้ยมันจะเหมือนจะดูจะเลอะเลอะไง แต่น้อยแต่อยากให้ทุกคนเข้าใจไง อ่า นะคะประมาณนี้แหละดาวนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ผิดถูกอย่าว่ากันเด้อ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ